สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ ส่องพระส่องแนวคิดวันนี้มาฟัง แบ่งปันเคล็ดลับพระบางขุนพรหมนะครับกรุใหม่สักเล็กน้อยนะพี่น้องครับพูดถึงพระบางขุนพรหมกรุใหม่เป็นพระที่สร้างปีพ.ศ. 2413 พร้อมกับกรุเก่านั่นแหละ แต่ว่าคนได้ลักลอบออกไปทำทุกวิถีทางทำให้ต้องเปิดกรุอย่างเป็นทางการปี 2500 แล้วก็มีตราประทับจึงเรียกว่ากรุใหม่พระกรุใหม่เป็นพระที่อยู่ข้างใต้อยู่ชั้นอยู่ที่น้ำท่วมนะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะมาสรุปหัวข้อที่เราจะพิจารณากันง่ายๆนะครับสิ่งแรกก็คือพระบางขุนพรหมเป็นพระที่สร้างนะครับวาระเดียวนะครับ 2413 เพราะฉะนั้นพระบางขุนพรหมจะมีลักษณะคือความไม่สมบูรณ์เกิดขึ้น ก็คือมีขาดมีแหว่งมีลึกมีตื้นมีลักษณะของการปาดขอบที่อาจจะไม่เรียบร้อยไม่สมบูรณ์เท่ากับวัดระฆัง อันแรกคือความไม่สมบูรณ์นะครับอันที่สองก็คือพระบางขุนพรหมถ้าเป็นกรุใหม่จะมีคราบกรุ และลักษณะคราบกรุพี่น้องที่เคารพครับจะมีลักษณะของสีที่ไม่แห้งกรอบนะพี่น้องครับจะเป็นสีที่ฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้ง แล้วสีจะมีทั้งอ่อนแก่ก็คือคล้ำอมดำอมน้ำตาลแล้วก็ไล่ไปแล้วแต่นะครับ คือคราบกรุมันเกิดจากธรรมชาตินะครับถ้าเป็นของลักษณะของที่ไม่ใช่ของปลอมมันก็จะเป็นลักษณะสีที่มันไม่เป็นธรรมชาติคือธรรมชาติเนี่ยมันไปกำหนดไม่ได้ว่าจะต้องสีสันยังไงนะครับอันต่อไปก็คือตราประทับตราประทับเนี่ยด้านหลังเนี่ยครับ <coughs> พอออกมาปุ๊บ 2500 ประทับมันจะเป็นสีน้ำเงินก่อนหลังจากนั้นผ่านไปนะครับตั้งแต่ปี 2500 จนถึง 2563 60 กว่าปีเนี่ยเพราะฉะนั้นตรามันก็จะเสื่อมสีมันก็จะลักษณะออกเป็น น้ำเงินออกเป็นอมม่วงไปนะครับลักษณะอย่างนั้นชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็แล้วแต่นะครับส่วนเนื้อหาพิมพ์ทรงนั้นเนื้อหานะครับจะเป็นเนื้อโทนวัดระฆังนั่นแหละแต่ว่าจะมีความละเอียดเนียนแน่นกว่านะครับอันนี้เป็นหลักการแนวคิดง่ายๆนะพี่น้องสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับในการส่องในอะไรลักษณะนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเอาหลักการไปนะพี่น้องที่เคารพครับ